ครับสำหรับคนนี้ สวัสดีทุกคนนะครับ อันนี้พามาดูเครื่องดับเพลิงแบบทุ่นลอยนะครับทุ่นลอย สวัสดีครับคุณทศพล ครับ มา อ่ะ เรามาดูกันอาจจะไม่เห็นหน้าเห็นตาผมนะเสียงดังด้วยนะ ครับ เครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องแบบทุ่นลอยนะครับนะอัน หกตัวตรงนู้นนะครับจะเป็นตัวใหม่นะครับสองตัวตรงนี้เป็นตัวเก่านะครับ นะครับ อ่า วันนี้เอาตัวใหม่มาทดสอบน้ำนะครับ วิธีการก็คือเดี๋ยวเราจะต่อสายนะครับสตาร์ทเครื่องเสร็จปั๊บก็จะเอาทุ่นลอยเนี่ย ลงไปหย่อนในน้ำนะครับพอหย่อนเนี่ย ตัว ลูกลอยนะครับมันก็จะดันขึ้นนะครับทำให้ตัว คันเร่งเร่งนะครับแล้วก็สูบน้ำออกมาที่หัวฉีดนะครับนะ อ่าเดี๋ยวเราเอามอนิเตอร์มาวางนะครับแล้วจะดูว่าแรงดันออกเท่าไหร่นะครับนะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ <laughs> มันยังไง
สวัสดีครับ เดี๋ยวลองตัวต่อไปแล้วกัน เรียบร้อย
<laughs> ลองไปแล้วเทสไปแล้วหนึ่งตัว
ลองวอร์มตัวเก่าพร้อมตัวใหม่
อ่ะคราวนี้นะครับดู ดูนะครับ อ่ะเครื่องมันจะเป็นเหมือนกับเรือครับนี่ตัวนี้คือท่อดูดนะครับท่อดูดอยู่ข้างในนะครับ ลูกลอยนะครับตัวนี้เมื่อมีระดับน้ำเข้ามานะครับ มันก็จะดันทำให้คันเร่งเปิดนะครับนะ ตัวนี้ก็เป็นถังน้ำมันนะครับนะนี่คือปั๊มนะครับท่อไอเสียนะครับ ท่อน้ำออกนะครับนะ เดี๋ยวขอเทสกันตัวเก่าไม่ได้เทสนะครับ อ่า ไม่ได้เจอไม่ได้เจอกันนานนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ ดูบรรยากาศโอ้มองไม่เห็นเอา นะครับ อ่าบรรยากาศอันนี้เป็นสวนเฉลิมพระเกียรตินะครับของที่เทศบาลนะครับนะ ครับ ราคาหมวกยุโรปกี่บาท เตรียมไว้หมื่นหนึ่งครับ บวกลบ ประมาณสามพันครับ อ่าบางวานบางวานบอกว่า test ก่อน ขอลองเครื่องตัวใหม่ก่อนเดี๋ยวจูนจูนอากาศแป๊บนึง สวัสดีครับเบนซ์ คิดถึงเบนซ์ว่ะอยากไปปทุม ปลดล็อกยังปทุมปลดล็อกยัง ถามว่าตามมาทันไหมทันครับ ทันนะ แต่จะเข้าไม่ได้ครับเพราะว่าที่สวนเฉลิมพระเกียรติเป็นศูนย์พักคอยนะครับของผู้ติดเชื้อนะครับนะ ห้ามเข้าโดยได้รับไม่ได้รับอนุญาตนะครับนะ อ่ะ สายเส้นยาวนะบัง ดูอ่ะมาแล้ว ครับต้องต่อสายก่อนนะครับ ต่อสายปั๊บ นะครับอ่าอันนี้คือต่อสายแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำการหย่อนเครื่องลง ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าปลายหัวฉีดออกเท่าไหร่ สายหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับความยาวยี่สิบเมตรนะครับ เอาไว้คือ ใช่ครับคุณธนากรเป็นหลังวัดชมครับแต่น่าจะเข้าไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นสถานที่ปิดครับ ดู นี่ถ้าไม่จับไว้นะ เครื่องมันจะวิ่งไปเลยนะครับ ต้องจับไว้นะครับ วอดไปแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวต้องดูคันเร่งใหม่นะครับ อันนี้คือตัวเก่านะตัวเก่า พอ ลงปั๊บ นะครับเครื่องมันจะดันเลยนะครับ ต้องมีตัวผูกไว้หรือมีคนจับไว้นะครับ แต่ปกติถ้ามีเหตุจะต้องผูกนะครับเสียงดังมากถูกต้องครับเสียงดังครับ ชุดของพี่หนึ่งรัฐจัดให้หรือจัดซื้อเอง รัฐจัดให้ครับ อุปกรณ์ทุกอย่างที่ผมคือรัฐจัดให้ทั้งหมดเลยครับ
มันไหลออกอ่ะ
ครับตัวนี้เป็นน้ำมันเบนซินครับเบนซ์ น้ำมันเบนซินทั้งหมดเลยครับเนี่ยทุกตัวเลย เนี่ยเตรียมมาสองแกลลอน เอาละ <laughs> เอาแล้ว อ่ะ มอนิเตอร์ อันนี้เป็นหัวมอนิเตอร์นะครับ เดี๋ยวพอน้ำมาจะรู้นะครับว่าขึ้นเท่าไหร่ ครับ ตอนนี้ปรับอยู่ที่หกสิบ
ต้องเปิดระดับน้ำเท่ากัน
คุมไม่ได้เลย
หัวฉีดมาหัวเดียวเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอรอเครื่องเครื่องใหม่เอาไปเปลี่ยนหัวฉีดเอา
ถ้าหกสิบใช่ไหม เก้าสิบห้าเหลือสี่บาร์ เสียงดังหน่อยเสียงดังหน่อย ดูเรือวิ่ง
พ่นยาเหรอ ไปไหนอ่ะ
เรือวิ่งเรือวิ่ง ไอชุดพ่นยามากันอีกแล้วเนี่ย ป่วนจริงๆเหมือนมาปิกนิกเลยดูมีปับทรงปับซี่อะ ครับ
ปั๊มมันเล็กกว่าธรรมดา
ใช่ครับเสียงดังมากครับ เอ่อ ที่เครื่องเขาจะเขียนไปเลยนะครับว่า อันตรายจากเสียงนะครับ เสียงมันจะอยู่ประมาณร้อย สิบเดซิเบล นะครับซึ่ง เป็นอันตรายนะครับเป็นอันตรายต้องใช้เครื่อง ดักไว้นะครับเป็น เอ่อเป็นตัวอุดหูนะครับ เอาดิเอาเลยเอาเลย
อันไหน
ไหนสีส้มเหรอ
เออตัวเก่าอ่ะ
ใช่ตัวเก่ามันมันในนี่แหละตื้นแบบมันตื้น
เออ
ต้องมีคนคอยดูคอยเฝ้า
ใช่
น่ะเขาไม่เฝ้าไม่ได้หรอกจม เออพลิกแล้ว
ไม่มันตัวมันตื้นอ่ะตัวมันเล็กนิดเดียวเองมันบางเกินไป ไม่เหมือนตัวใหม่ตัวใหม่แม่งหนาแล้วดูตัวใหม่ปีกมันขึ้นมาอีกไง
กันน้ำด้วยอ่ะ
อาสาดับเพลิงเป็นได้ตอนอายุเท่าไหร่เออบางคนสิบเอ็ดสิบสองก็เป็นแล้วนะครับนะ มีผู้ปกครองพามาออก นะครับก็มีนะครับมี หลายคนอยู่นะครับ เอามาเห็นหน้าเห็นตากันหน่อย ครับอ่ะ เรามาดูเมื่อกี้อธิบายไปสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะอันนี้คือเครื่องดับเพลิงแบบประเภททุ่นลอยนะครับนะทุ่นลอยตัวเนี้ยจะเป็นโครงพลาสติกนะครับเป็นเหมือนเรือพูดง่ายๆคือเหมือนเรือนะครับแล้วก็เอาเครื่องดับเพลิงวางไว้ในเรือนะครับ คราวนี้ เครื่องดับเพลิงโดยปกติที่เราทำงานกันก็คือจะต้องใช้
เบลเลอร์เลย
การ เร่งคันเร่งนะครับด้วยมือนะครับนะแต่เครื่องดับเพลิงพวกนี้เนี่ยจะใช้ระดับน้ำนะครับ เมื่อเครื่องจมลงไปในน้ำนะครับ ทุ่นลอยตัวนี้นะครับมันจะเห็นทุ่นลอยนะครับ มันก็จะลอยขึ้นมานะครับ พอมันลอยขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้ตัวคันเร่งเนี่ย ทำงานนะครับแล้วก็เร่งปั๊มนะครับดูดจากข้างล่างออกมา ดันท่อเลยนะครับนะอ่ามันก็เลย
ไม่เอาขึ้นรถก็ดีแล้ว
ทำให้ อ่า มีแรงดันเกิดขึ้นนะครับอย่างเมื่อกี้นี้ถ้าได้เห็นนะครับ ตอนที่เอาเครื่องลงเนี่ยเครื่องมันวิ่งเลยนะครับนะ
ถ้าเกิด
อ้าวตอนที่ไปยกอะมัน
<laughs> แหมไม่แซวนะนึกว่าใครมาพ่นยุงที่สวนเสียงลั่นเลยเลยลั่นไปถึงข้างบนเลยนะ
แล้วจะเคยได้ยินมาแบบเฮ้ยหลุดไหนนิดหนึ่งโดดลงน้ำข้างในเก็บเองกูจำได้เลย
หนึ่งหนึ่งหรือเป็นหนึ่ง
นับไม่ถึงสิบวิไอ้เหี้ยแรงหลุดปื๊ด กูไม่ทันขาดคำ ไอ้เหี้ยยังไม่ถึงสิบวิเลย
ถ้ามีบังคับหน่อยนะเลี้ยวได้เนี่ย เรือ
ต้องจูนอากาศให้มันไหว
แต่มันมันมันแรงจริงๆนะครับเครื่องคือต้องมีเชือกดึงนะครับมีเชือกดึงหรือว่ามีหลักไว้นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยพอเวลาที่เราพอลงปั๊บเนี่ยมันจะวิ่งเลย เดี๋ยวเอาตัวใหม่ลงให้ดู เสียงดังหน่อย เดี๋ยวขอจูนหน่อยนะครับต้องปรับจูนอากาศ มันก็คือเครื่องยนต์นะครับต้องปรับจูนอากาศนะครับทำให้มันนิ่งก่อน สิบเอ็ด สิบสองนี่หมายถึงเป็นอาสาสมัครครับอาสาสมัคร ไม่ใช่พนักงานนะพนักงานดับเพลิงต้องเปิดรับที่สิบแปดปีขึ้นไปครับ โหลั่นเลยผมบอกเลยใครใส่หูฟังวันเนี้ยลั่นมาก มาแล้ว <laughs> เอาแล้วอ่ะเดี๋ยวดูดูตอนลมมันลง รอบนึง <laughs> เมื่อกี้เครื่องตัวเก่าเราเปิดที่ หกสิบจะได้อยู่ที่ประมาณเจ็ดบาร์นะครับ แต่เครื่องตัวใหม่หกสิบจะอยู่ที่ประมาณอ่ะใกล้เคียงกัน ครับประมาณแรงกว่า แรงกว่าตัวเก่านะครับนะ ครับปรับที่สามสิบ พอปรับที่เก้าสิบห้าแรงตกเลย นะ <laughs> เสียงดังเสียงดังมากจริงๆบอกเลย <laughs> ครับ อ่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้เป็นเวรที่ตรงกับวันหยุดนะครับ ก็เนี่ยเวลาวันหยุดก็จะ มีกิจกรรมแบบเนี้ยตลอดนะครับ เทสเครื่องทดสอบเครื่องนะครับทำความสะอาดต่างๆนะครับนะส่วนมากจะทำกันในวันหยุดนะครับ โอ้เงียบหูไปเลย <laughs> หูแตกแล้วครับ
เอาเครื่องทุ่นลอยมาเทสอยู่
อ่าผมเรียกกันหัวเจ็ตนะครับหัวฉีดลำตรงนะครับนะ อ่าเป็นยาวๆนะครับประมาณสัก สัก สามสิบนิ้ว นะครับประมาณนั้น ประมาณสามสิบนิ้วนะครับ เป็นหัวฉีดลำตรงนะครับหัวเจ็ตนะครับ สิบเอ็ดสิบสองดับเพลิงกู้ภัยทำได้หมดครับ อาสาสมัครอ่ะเอ่อ ทำได้ครับเห็นแต่ว่าจะอยู่ที่เอาหรือเปล่าอุ้ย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  อุ้ยเห็นไหมเห็นไหม นั่นนั่น โอ้ยขโมยไม่ไหวนะให้ลงไปว่ายน้ำตอนเนี้ยบอกเลย บ่อเนี้ยปลาเพียบเลย ปลาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับนะ อ่ะหัวฉีดเนี่ยเดี๋ยวผมพามาดูหัวฉีดนะครับหัวฉีด มีหลายคนถามมากเลยนะครับเรื่องหัวฉีดนะ อ่ะอันเนี้ยคือหัวฉีดเจ็ตนะครับนะแต่ว่าปลายเนี่ยเป็นแบบปรับบล็อกนะครับคือปรับ ปรับปลายได้นะครับ อันนี้จะเป็นหัวฉีดแบบปืนนะครับนะ หัวฉีดแบบปืนนะครับจะมีคันโยกวาล์วเปิดปิดนะครับมีด้ามจับนะครับมีตัวปรับปริมาณน้ำนะครับมีปรับลักษณะของน้ำนะครับเป็นลำตรงเป็นฝอยเป็นม่านน้ำนะครับนะ
ยกทลายลงมาเลยเด็ เอาดิเอาดิ
ไอตัวขาด้านล่างนะครับเป็นตัวแยกนะครับเรียกว่ามอนิเตอร์นะครับนะมอนิเตอร์เนี่ยก็จะมี ตัว
ไม่ได้
ตัวเกจวัดนะครับ
สองสาม เอาแรงไปแรงไป
<laughs> มันก็จะมีเกจวัดนะครับนะว่ามีแรงดันเนี่ยออกมาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับนะนะ เวลาที่เราใช้งานเนี่ยนะครับเราสามารถดำเนินการ control นะครับ กลับไปได้ว่าเอ้ยเราต้องการแรงดันน้ำเพิ่มนะครับนะที่ปลายสายออกเท่าไหร่นะครับนะตัวนี้นะครับก็จะมีขายืดนะครับเป็นขารั้งนะครับทำให้เอาไว้ตั้งนะครับมอนิเตอร์เนี่ยส่วนมากจะใช้กันก็ต่อเมื่อ
ยัง
เวลาที่ ดับโรงงานนะครับ โรงงานที่มัน งานนานๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะงานนานๆนะครับเราก็จะใช้มอนิเตอร์เอาไปวางไว้ตามจุดต่างๆนะครับนะไม่ต้องถือนะครับให้คนหนึ่งคนนั่งคุมแทนนะครับนะ เอ่อ ชุดดับเพลิงหนักไหมพี่ ชุดดับเพลิงหนักไหมพี่หนึ่งหนักครับหนักหนักประมาณสักเจ็ดกิโลนะครับโดยประมาณนะครับนะ เดี๋ยว <laughs> พอเผามันเตี้ยนะครับ นะ ถ้าชุดเราซื้อเองเตรียมตัว เอ่อถ้ามือหนึ่งนะครับมือหนึ่งต้องเตรียมไว้ประมาณสักสามหมื่นนะครับแต่ถ้ามือสองเนี่ยก็ ประมาณสักห้าพันหกพันนะครับเริ่มต้นนะครับนะสำหรับมือสองนะครับถ้ามือหนึ่งเนี่ยก็เตรียมไว้เลยสามหมื่นสี่หมื่นนะครับนะ อันนี้คือชุดที่แบบได้มาตรฐานนะครับนะ มือสองของต่างประเทศนี่คือมันต้องแบบ สิบปีแล้วอะไรเงี้ยนะครับถึงจะหลุดออกมาหาเรานะครับนะ อ่ะ ดันวางกล้องผิดนะมาวางกล้องไว้ ตรงนี้ เดี๋ยวหมุนกลับมันจะกลับตามไหมเนี่ยลองดูนะถ้ากลับตามบอกผมด้วยนะ กลับตามไหม หัวผมทิ่มมา <laughs> เออถ้าไม่ทิ่มมันจะวางอย่างนี้นะครับเพราะว่ากล้องมันจะอยู่ข้างบนนะครับมันจะมันจะ control ง่ายกว่า <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับนะ วันนี้ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ก็มาดูเรื่องของเครื่องดับเพลิงนะครับเห็นอยู่ <laughs> ดูดูเด็กซน <laughs> เด็กซนเด็กซน ครับ สายตัวนี้เป็นสาย ส่งน้ำนะครับขนาดความกว้างหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับนะเป็นข้อต่อแบบสมเร็วนะครับนะความยาวโดยปกติที่ ดับเพลิงใช้กันจะอยู่ที่ยี่สิบเมตรนะครับแต่ว่าถ้าเป็นภาคอุตสาหกรรมจะอยู่ที่สามสิบเมตรนะครับต่อหนึ่งเส้นนะครับนะ ในวันนี้มาพร้อมเลยกะว่าถ้ามันมีอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็ ซ่อมบำรุงกันเลยตรงนี้นะครับนะ ไม่ไหวรีวิวน้ำในสระมันจะไม่ไหวเอานะ <laughs> เอาละเดี๋ยวก็รู้ ไอ้พวกนี้ แป๊บหนึ่งอะ เมื่อเช้า ไปล้างสถานที่นะครับเตรียมทำศูนย์พักคอยนะครับ จุดที่สองนะครับของที่เทศบาล ล้างเสร็จก็มานี่เลยนะครับ เมื่อเช้าต้อง
โป๊ะหล่นใส่กระบา
อ่ะ เดี๋ยวผมบอกก่อนนะครับอ่ะขอขอบคุณนะครับเมื่อเช้านี้คือเพื่อนนะครับ บริจาคเครื่องให้ <laughs> บริจาคเครื่องให้สองตัวนะครับนะ เป็นเออเป็นเครื่องพ่นยานะครับนะ เอาไปบริจาคให้กับทางเทศบาลเมืองพระประแดงนะครับเอาไปใช้งานนะครับนะ ดู เด็ดอะไร ตกน้ำเถอะ <laughs> ตุ้มตกน้ำไปนี่เรียบเรียบร้อยนะครับตกน้ำไปนี่เรียบร้อย
เต็มเลย
บิดบิดนี่มะพร้าวหล่นใส่หัวคนข้างล่างทำไง
ไอ้เหี้ยแบบหาแดก เต็มเลย
ไอ้พวกนี้นะอุ้ยเต็มตัวเลยหนุ่ม
เอาพี่หนึ่ง
เต็มตัวเลยมด
มดเนี่ย
ข้างหน้าบานเลย
ไอ้กอดกอดต้นมะพร้าว
เขาอยู่ใต้ทนายไงอุ้ยมดเต็มเลย โดดน้ำไอ้เหี้ย
โอ้ย
โดดน้ำโดดน้ำ
โดดน้ำไหมโดดน้ำไหม ไม่ไหว
หมดทั้งนั้นเลย
เออ
หัวหนึ่งมาเนี่ย แดงด้วย
ไม่ได้เมิน
อุ้ย นี่เต็มตัวเลย
พี่อยู่ที่ไหนครับ เอ่ออยู่พระประแดงครับครับ อายุเท่าไหร่ครับถึงจะเข้าทำงานดับเพลิงได้สิบแปดปีขึ้นไปครับสิบแปดปีสามารถ สมัครได้นะครับนะ
ได้หมดแล้วเหลือแต่ขี้แล้ว
บรรชัยบอกว่าเอาแล้วลิงโดนมดกัด <laughs> เป็นเรื่องปกตินะ ร้อนมากนะครับวันนี้ร้อนมาก เนี่ย โทรศัพท์มันไม่กว้างอ่ะอยากให้มันกว้างเนี่ยแต่นี่คือสุดมือเลยนะ อันนี้คือสุดมือเลย
ดีแล้วพี่ต้องทน ไม่งั้นหนึ่งไฟแน่
ไม่มี ในน้ำไม่มีมะพร้าวแล้ว ชุดที่หมดอายุแบบพี่พอ พอนะครับ ถามว่าใช้ได้ไหมจริงๆใช้ได้ เอ่อมันก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งครับเพียงแต่ว่าถ้าตามมาตรฐานเนี่ยมันถือว่ามันเสื่อมสภาพครับ อ่า อย่างที่เมืองนอกเนี่ยเขาจะไปอยู่ประมาณห้าปีสิบปีเขาก็จะโละทิ้งนะครับถึงชุดจะไม่ได้ใช้งานเขาก็จะจะโละออกจากสถานีนะครับนะ คุณนิรดาเอ่อรถดับเพลิงไม่ได้มาครับไปแล้วครับ หลัง หลังสถานที่เสร็จก็กลับเลยกลับแล้วก็ผมมา เอาเครื่องวิ่งมาต่ออีกรอบหนึ่งนะครับนะ โคคินขอบคุณมากครับไม่หล่อครับแต่เร้าใจ โอ้กับซี่จะหมดแล้วเนี่ย มีอะไรถามได้นะ ถามได้นะ วันนี้มาไลฟ์ ให้หายคิดถึงนะครับ แล้วชุดพี่หนึ่งที่ปลดระวังครับ ซื้อต่อ ไม่ได้ครับ ไม่ได้เลยครับ เพราะชุด ที่เทศบาลไม่ได้ไม่ได้ทำแทงจำหน่ายครับ ก็ยังคงใช้อยู่นะครับ ตัวไหนที่มันเสื่อมสภาพหรือว่าพังก็เก็บไว้ครับ เพราะว่ามันเป็นวัสดุคุรุภัณฑ์นะครับ ของหลวงครับ ไม่หายครับ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ครับ แน่นอนของหลวงครับ
เออไป ไอ้เหี้ยมดเต็มตัวเลยสัตว์ เหี้ย ต้องลวกใส่ตาดิ
พี่เคยเป็นไหมครับ จะไปดับไฟแล้วแฟน โอ้ มีครับ มีครับ มีครับ
เอาไอ้เหี้ยก็มะพร้าวอ่อน
เอาละ เดี๋ยวจะเทสอีกตัวนึงไปก่อนนะ ครับ ไปแล้วทุกคน วันนี้มาไลฟ์ให้เห็นเฉยๆนะครับนะ เห็นหน้าเห็นตาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแล้ว เดี๋ยวไปช่วยเขา test เครื่องก่อน นะ บาง บาง test อีกเครื่องนะเนี่ย ต้องไล่ test ทุกเครื่องนะครับนะ
เวลามีเหตุใช้อ่ะเราต้องตีใช้ว่าใช้
ถามว่าได้ไหมได้ครับ แต่ก็ต้องมาหาเช่าบ้านอยู่แถวนี้นะ เพราะที่นี่ไม่มีหอพักให้นะครับ ไปแล้วไปแล้ว สวัสดีครับทุกคน ครับ <laughs> ปาร์ตี้โฟมเดี๋ยวจะทำนะ เอ่อวันก่อนถ่ายไม่ทันนะครับ มีหัวโฟมหัวใหม่มา มา ส่งพอดีนะครับ แต่ว่าถ่ายไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำอยู่นะครับ จะทำอยู่นะ นะครับ จะทำอยู่นะครับ โอเค ไปก่อนนะครับผมแค่นี้นะ สวัสดีครับ